เขาคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือไม่ เขาแอบดูแอบส่องคุณหรือเปล่า ถ้าคุณสงสัย ถ้าคุณรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่คุณค้างคาใจมาตลอด และคุณมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณ และเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือรวมไปถึงคุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอก็ได้ จึงทำให้เราได้มาเจอกันในคลิปนี้ และถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านไปครบ1นาที นี่จะเป็นดวงชะตาของคุณ เป็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นความรู้สึกของเขาที่อยากจะส่งต่อมาให้คุณรับรู้นะคะ หลับตาตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ถึงคนรักคนคุยของคุณนะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ นะ ในระหว่างที่คุณรู้สึกคิดถึงเขาใจจะขาด เขาคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือไม่ มาล้วงใจไปพร้อมๆกันนะคะ เขารู้สึก นั่งมองคุณค่ะ นะอยากจะรู้ว่าคุณเป็นอย่างไร และเขารู้สึกว่าอยากจะขยับความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ เขาพยายามดูพยายามส่องนะคะ ว่าคุณไปที่ไหนทำอะไรนะเขาอยากรับรู้การเคลื่อนไหวของคุณ นะคะ คอยกังวลใจนะ เอ๊ะ คุณจะไปไหนจะทำอะไร เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณด้วยนะคะนะเพราะว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆมอบให้คุณค่ะนะแทบจะพุ่งเข้ามาเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณโพสต์อะไรหรือทำอะไรลงไปเนี่ยเขาก็มาแอบดูแอบส่องนะคะ ที่เขามาดูมาส่องคุณเนี่ยเพราะเขาเป็นห่วงเป็นใยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างชีวิตคุณดีไหมนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณมาส่องมาดูเขาเหมือนกันนะคะ หรือแบ่งปันความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนี้ให้แก่กันและกันนะคะ นะเนี่ยแอบดูแอบส่องแน่นอนและคิดมากด้วยนะคะ กลับมาดูมาส่องคุณและกลับไปคิดว่าคุณเนี่ยนะคะทำอะไรคุณมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ คุณจะคิดถึงเขาบ้างไหมเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ เขาดูเขาส่องคุณมานานแล้วนะคะเนี่ยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็น่าจะใช้เวลาในการส่องคุณทั้งวันเลย หรือใช้ระยะเวลานานนะคะ เขาอยากไปต่อกับเรานั่นเองค่ะ โอ้ สุดท้ายนะคะ ชัดเจนมากเลย ได้เดอะซันนะคะ คุณคือความสดใสของเขา คุณเป็นคนที่น่ารักในสายตาของเขานั่นเองค่ะ จึงทำให้เขารู้สึกว่าหยุดส่องคุณไม่ได้เลย อยากรู้ว่าเรื่องราวของคุณเป็นยังไงนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขาสำหรับเขาแล้วคุณเป็นคนสำคัญมากๆเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าโอ้คำทำนายนี้ตรงกับใจของคุณเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับลูกดวงท่านใดค่ะ อยากจะมาเช็คดวงกับแม่หมอนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกนึกคิดคิดถึงคุณบ้างหรือไม่ เขาอยากจะสื่อสารอะไร เขาอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคุณ เขามีการนะคะมาส่องมาดูหรืออยากรู้ข้อมูลของคุณบ้างหรือไม่ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะแล้วก็จิ้มลิงก์ได้เลยนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันเราจะได้พูดคุยกัน หรือมีโอกาสได้เช็คดวงกันแน่นอนค่ะ และคุณสามารถส่งรูปหน้าคนรักคนคุยของคุณมาเช็คความรู้สึกของเขาได้ด้วยนะคะ และแม่หมอขออวยพรให้คำพยากรณ์ดีๆนี้ จงเกิดขึ้นกับคุณค่ะ